เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
หายแล้ว
หายหรือยังคะ
หายแล้ว
โอเค คนเก่งหนูเป็นไข้หายแล้วใช่ไหมคะ น้องนีนกล้วยภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
แบบนั้นน่ะ
โอเค very good.